ครอบครัวที่ใหญ่มากๆฝ้ายจะพูดเสมอว่าแฟนๆฝ้ายอะเหมือนครอบครัวฝ้ายรู้สึกว่าศิลปินอะจะขาดแฟนๆไปไม่ได้เลยฝ้ายเคยพูดกับแฟนๆฝ้ายว่าไม่มีวันไหนที่เราไม่มีกันเลยมันคงเป็นความรักที่มันยากจะอธิบายมันก็คือรัก
เขากอดด้วยอะ คนดูเป็นยังไง แล้วคนที่แบบตะโกนว่าอยากเป็นเมีย undercut แบบ ธีระปัญโย
ทำร้อนในให้ดูหน่อยดิ ถ้าร้อนในอ่ะ
ทางทีมงานจะเป็นวิกให้กับผู้โชคดีและส่ง
เอาลิ้นดูจมูกแก้ม
ไม่เอาเจ็บถ้าไปร้อนในอ่ะ
ฝ้ายยังเชื่อในคำสัญญาแล้วก็ในความรักที่แฟนๆมีให้ที่เขาบอกว่า I promise not to go if you promise to stay นะ
เพราะเธอนั้นคือรักที่ปลอดภัยหันมาเมื่อไรมีเธอกอดไว้จะเจอเรื่องใดแค่มีเธออยู่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่ทะนุถนอมหัวใจฉันอย่างดีขอบคุณที่ทะนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี
พี่ฝ้าย don't cry because we love you so much.
I cry because I'm not sad. I'm happy. So thank you very much. ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ
So Fai sang for us already. Now it's time for us to sing for Fai. Sing with your heart, everyone, because it's her birthday party. Together, happy birthday to you. Happy birthday to you, พี่ฝ้าย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้ว มีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนอีกไหมคะ
ฝ้ายอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ ไม่ว่าจะเจอกี่ครั้ง ก็ยังรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอ วันนี้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นแล้วนะ ฝ้ายยังพูดอยู่ทุกครั้งว่า มันจะเป็นฝ้ายวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีแรงสนับสนุน ไม่มีแรง support จากแฟนๆ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รับรู้ได้ถึงความรัก ทุกอย่างที่แฟนๆมอบให้ ฝ้ายรักแฟนๆมากๆนะคะ รักมากๆจริงๆ ขอบคุณนะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ฝ้ายมีอะไรจะบอก We are family. Are you agree with that? ทุกคนโอเคไหมคะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน because we are, yes, family ค่ะ
ตกลงชื่อว่า
Family ค่ะ
Family ตอนแรกนึกว่าคือ
Family
Family Family 就是ฝ้าย想要借这个机会感谢各位一直以来的支持。他常常说，没有你们的支持就没有他。所以呢，今天也要在这里感谢最在心里用最低最低最最低的心里来说感谢各位。She would like to take this opportunity to thank everyone for your continuous support. And yes, our family is growing bigger and bigger. We are not just fans or friends from around the world anymore. Right now, we are
Family. We are.
I cannot hear you. We are.
ใช่ค่ะ We are family ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับ Family ไหมคะ
ก็ I promise not to go.
If you promise to stay.
Yes, if you promise to stay. วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีมากๆเลย ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็อยากขอบคุณสปอนเซอร์สิงห์นะคะเลมอนโซดาด้วยที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้ ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณทีมพี่ปิง ทีมแดนเซอร์ ทีมพี่ป้อม ขอบคุณพี่ไบร์ทขอบคุณพี่ไอซ์ขอบคุณสิงห์เลมอนโซดาด้วย ขอบคุณทีมฟาเบล ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนเนี้ยมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ความตื่นเต้นอ่ะ มันลดลงไปเยอะแล้วไหมคะ
เอาจริงๆฝ้ายตื้นตันจนฝ้ายไม่รู้จะพูดอะไรฝ้ายพูดไม่ออกอะฝ้ายรู้สึกแค่ไม่ว่าจะกี่ครั้งฝ้ายก็ยังอยากขอบคุณ ฝ้ายพูดเสมอว่าฝ้ายโชคดีที่มีคนรอบข้างดี มีแฟนๆที่ดี ไม่รู้จะพูดอะไรหรือไม่รู้จะตอบแทนอะไรนอกจากความรักที่มีให้ค่ะ
So she's so touched and so thankful that all of you are here to support her from all around the world. And she is right now she's feeling speechless and she doesn't know what to say because all of your presence touch her heart, and all she can do is smile and hope that everyone is happy with everything that she prepared for all of you. 那今天呢，就希望大家都觉得很开心，开心吗？你呢？开心吗？
开心，我很很很很开心。
งั้นตอนนี้นะคะ开心ขนาดนี้ happy ขนาดนี้เรามา groovy กันสักนิดนึงดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค let's together take a photo. Okay, 我们一起合影。 Family, are you ready?